สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ พบกับสายแอปสายสิ่งเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็หลอกหลอนกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าโอ๊ยจะเข้าตา <laughs> นะคะพอกน้ำผึ้งกับธนาคารสูตรเดิมนะจ๊ะวันนี้มีสิ่งดีๆมาแนะนำเหมือนเดิม นั่นก็คือน้องคาที่เอ๊ะไม่ใช่นะคะ น้อง Cathy Doll นะคะSnow White เป็นครีมมาร์คผิวนะคะ ซึ่งตัวนี้มีมานานแล้วเราซื้อมานานแล้วเหมือนกันแต่ว่าเพิ่งได้ใช้นะคะ คือแบบซองเนี่ย39 บาท แต่ว่าถ้าแบบหลอดเนี่ยจะเท่าไหร่นะ299มั้งไม่แน่ใจลองไปดูกันเองนะ อันนี้นะเขาบอกว่าให้ทาหลังอาบน้ำนวด1-2 นาที แล้วก็ทิ้งไว้3 นาทีแล้วล้างน้ำออกนะคะ ซึ่งดูผลลัพธ์ก่อนอะ ข้างนี้ทาแล้วนะคะ ข้างนี้ยังไม่ทานะ เห็นปะดำเนาะ <laughs> แล้วเนื้อครีมเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่ง เดี๋ยวทาให้ดูหน่อยนึงก่อนอะ มันจะเป็นแบบว่า น้ำแตกนิดนึงอะแบบ เกลี่ยง่ายนะ คือ มันใสๆอะบางๆไม่โบกเหมือนครีมตัวขาวอะ หมอถ้าเราทาในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เนี่ยเห็นปะ เก๋ปะล่ะเฮ้ย แล้วเดี๋ยวเราต้องล้างน้ำเปล่าก็จริงแต่ว่ามันจะไม่ได้ดำลงจากนี้แล้วอะค่ะ มันก็แค่ล้างหน่อยๆออกไป แล้วก็ทรายรู้สึก เดี๋ยวให้ดูแขนทรายทาแหละ เป็นไงบ้างรอแป๊บนึงก็จะกลืนกับผิวไม่ได้วอกมาก เนี่ย อันนี้ทาแขนแล้วสองข้างนะ แต่ว่าทีเนี้ยมันก็ไม่เหมือนครีมตัวขาว ถ้าครีมตัวขาวมันก็จะมี SPF ใช่ปะแต่เนี้ยมันไม่มี SPF คือว่าทรายไม่จำไม่ได้แล้วคือ ทรายเพิ่งทาวันเนี้ย แล้วก็วันอื่นจำไม่ได้แล้วว่าถ้าทาครีมกันแดดทับไอตัวเนี้ยมันจะหลุดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเท่าที่จำได้ก็คือเอาเข้าปาก แย่ <laughs> นะคะ ก็คือเท่าที่จำได้ก็คือว่ามันติดทน แบบว่า <laughs> ถูสบู่ล้างไม่ค่อยออกแบบแดะ <laughs> แป๊บนึง นะถูสบู่ล้างไม่ค่อยออกอะไรอย่างงี้นะคะ รู้สึกโอเคก็เลยเอามาแนะนำกันแต่ว่า ร้านขายส่งบางร้านอะเขาบอกว่าเอาอันเนี้ยมาพอกหน้าใจว่าอย่าเลยเขาบอกว่าให้พอกตัวก็พอกตัวเหอะ มัน <laughs> อย่าเลยนะคะ อย่าข้ามขั้นเพราะว่าถ้าเกิดอยากทาตัวก็มันจะมี CC ครีมของเขาก็ใช้ดีนะ ไปแล้วเดี๋ยว ก่อนที่ธนาคารจะเข้าปากไปมากกว่านี้นะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ